ต่อได้เพื่อนต่อได้ต่อได้ต่อได้ damage จงมี damage จงไม่มี damage จงหายไป ได้ไหม ลึกไปไหมสวย <laughs> จนได้วะจนได้วะ สวัสดีครับพี่น้องชาวโดต้าทุกคน วันนี้ก็พบกับผมเหมือนเคยตาลาลา กับฮีโร่วันนี้ผมมาสาย sup นะ
Thirty seconds to go.
เบดเมนถุย <laughs> Bane Bane เอามาผสมกันเฉย เออก็เป็นตัว support ที่ดีตัวหนึ่ง แต่ตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้จับมาบ่อยเท่าไหร่นะ
And they're off.
แต่สาย sup อะมันอยู่ในในเลือดอยู่แล้ว มันก็ต้องพอเล่นได้บ้างแหละ ท่าหนึ่งก็คือเป็นท่าลด damage นะอ่ะฮะท่าลด damage ท่าสองก็เป็น Bane Snap คือกินกินเลือดอะเรากินเป็น damage แล้วก็ได้เลือดอะอ่าท่าสามเป็นหลับ หลับนี่คือถ้ากดตีอะจะจะเหมือนเชื้อโรคติดต่อกันอะอีกคนหนึ่งคนที่หลับก็จะหลุด คนที่ตีก็จะติดประมาณนั้น ผมอัพ Bane Snap ไว้ก่อนแล้วกัน ฝั่งนี้เขาให้ Snapfire เป็น off ก็ยากหน่อยนะ เจอกันนะก็ยากหน่อยนะ เฮ้ย ไม่ได้เหรอ ตีไม่ได้เหรอ ผมอัพเซตได้นะ อัพหลับเซตให้จักปั่นได้นะ อย่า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 
I go. The tide of night advances.
ดึงมาสักสักคลิปหนึ่งก่อน
Ha ha! The Blade of Axe has tasted first blood!
โอ้ สวยสองศูนย์ข้างบนเกิดอะไรขึ้น เจอแอกกี้ดิ เอ้ย อะไรอะ เออ อะไรอะอะไรอะทำไมอะทำกันทำไมอะเขาไม่ตีบอร์ดผมทิ้งเลย มันมันหยามกันเกินไปปะมันหยามเกลียดกันเกินไปปะอ๋อ
Say good night.
โอ้โห วิ่งไปวิ่งมานึกก็นึกว่าจะเอาเหอะโอ้ <laughs> อะไรของเขาอะ มึงเอาตัวไหนกันแน่เอาตัวไหนเอาตัวไหนเลือก
If I must.
เออ มานี่มานี่มานี่
Very well. Forward.
ไม่ได้แดกหรอก
Onward.
โดนอีกนะโดนอีกนะ โดนอีกนะ
Darkling slumber.
โดนอีกนะโดนอีกนะ
Feel your frailty. It is time.
อะไรอ่ะบ้า ผมว่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละเจอจังแบบนี้ไม่ใช่ละ แปลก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  แบบนี้มันแปลก นะ
Say good night. I go.
จะปั่นจะอะไรก็บอกดิ
I'm under attack! Go to sleep.
อ๋อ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  มึงเอาใครได้บ้างเนี่ยเพื่อนเอาใครได้บ้างถามจริง
Evil dreams await.
เฮ้ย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 
The tide of night sweet dreams.
เขามีโดดนะเพื่อนเขามีโดดเปล่าเขามีโดดเปล่า เขามีโดดเปล่าเขามีโดดเปล่าไอ้เนี่ย เช็ครุ่นก่อนเช็ครุ่นก่อน
Your mid tower's coming apart.
I shatter the waking. Very good.
All hurts.
Onward.
เย็นไว้ก่อนเย็นไว้ก่อน เดี๋ยวผมรอให้เขาใช้โดดก่อนดีกว่า
Most certainly.
รอให้ใช้โดดก่อน
Forward.
อ๋อหลุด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 
Yes.
Dark dreams.
อย่าสิอย่าสิ
Go to sleep.
Oh, good.
เอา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 
I go.
เฮ้ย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 ตายไหมอะตายไหมอะไม่ตายไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกดวงกูดวงดวงกุดดวงอุด
Sleep no more.
ตายยากล่อก่อนล่อก่อนเอาเลือดล่อก่อน
I go.
เฟนกิฟสองร้อยนะ
If I must.
ผมออกอ่าอาเคนบูทเสร็จแล้วก็จะเป็นเอเทเลนต่อนะ ของมันน่าจะต่อกันได้
Yes.
โอ้เมื่อกี้มันยังอยู่นี่อยู่เลยมันไปบนแล้วเหรอ วะ
Radiant's gone and fortified their structures.
ไวจัด
Sleep.
โอ้เจ็บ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 ไอ้เหี้ยโคตรเจ็บเลยโคตรเจ็บเลยเพื่อนเอ้ย
Yes.
เจ็บมากเพื่อนเจ็บมาก เพื่อนมันเจ็บ
Almost feel bad for your top tower.
มาก
Most certainly. The wages of fear.
แต่เรายังไม่กลับเราจะไม่กลับเฮ้ยได้ได้ได้
Evil dreams await. Very good.
เอ้ยโอ้โห
Your mid tower's gone.
Agree.
โอ้ยเหี้ยมาได้เมื่อไหร่วะอืมถ้าสไนไม่มาผมว่าผมรอดอยู่นะซุปเดียวแจ่มแจ้ง
Hate to be your mid tower right about now.
ระวังนะ มันอันติอันติมันมันเบรกได้นะอันติมันเบรกได้นะ
The fear.
ต้องเลือกจับให้ดีวะ
Go to sleep. Very well.
ช้าไปเพื่อนช้าไปช้าไป
Onward. My power waxes. Yes.
เฮ้ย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  อย่าทำกันอย่างนั้นดิอย่าทำกันอย่างนั้นดิ
Agree.
Your bottom tower ain't long for this world.
โถ่เอ้
It's a fine mess we got here.
ย
Forward.
กินยากกินผมอะ
Sleep no more.
เฮ้ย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  ยังไม่กลับอีกเหรอยังไม่กลับอีกเหรอ ยังไม่กลับอีกเหรอยังไม่กลับอีกเหรอ
That bottom tower. This ain't gonna end well, will it?
ยังไม่กลับอีกเหรอเอ้า
The other fella's aiming to wreck your bottom tower.
Power to me, Night Terrors!
มันยังไม่กลับเว้ย พี่น้องแมว เราล่อมันต่อได้เนี่ย ล่อมันต่อได้เนี่ยล่อมันต่อได้เนี่ย
The tide of night advance.
โอ้โหเรียบร้อยดิ เรียบร้อยดิ เจอกระซวกกลับมาอย่างงี้ ไปแล้วเลนอื่นมันไม่คิดจะมาบ้างเหรอวะ เออ
Nothing under that mask.
ปล่อยให้เลนนี้เขางี้ได้ไงวะ
May the arts of oblivion guide you.
ช้าไป
The other fella's aiming to wreck your bottom tower.
ช้าไป มันช้าไปหมดอะ โอ้โห <laughs>
Most certain.
กินหัวครับกินหัวครับกินหัวครับ
The other fella's top tower had a little accident. Your bottom tower's in a tight spot.
ต่อได้ต่อได้เพื่อนต่อได้
Welcome to my nightmare. Sweet dreams. Most certain.
ต่อได้เพื่อนต่อได้ต่อได้ต่อได้ damage จงมี damage จงไม่มี damage จงหายไป
We rely not upon fortune.
เอาเอาเอา
This time.
ได้ไหม ลึกไปไหมสวย
Say good night. Weakness take you.
<laughs> จนได้ว่ะจนได้ว่ะ
Tide of night advance.
No breaking through the dire structures for now.
เออคนมันเอาจนได้ว่ะ เด็กมันเอาอ่ะเด็กมันเอาอาจารย์ ผมจะต้องไป
Nothing left of the other fella's mid tower.
เฟนกิ ฟ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
Evil dreams await.
ดาฟ้า มันจะสร้างร่างปลอมมาเวลาเราอันติตัวนะ เหมือนให้เหมือนให้สับสนอะไม่ให้เจอตัวจริงยืนอันติโง่ๆอยู่อะ
Very good.
จะออกแดดดีวะ เฮ้ยก็เอาเรื่องนะฮาพูนเอาเรื่องนะ ง่อยหมดนะง่อยหมดนะ เจอฮาพูนไปง่อยหมดนะ เอาอีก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 เอาเอาอีก <laughs>
If I
มันเล่นไปอะไรวะนะ เฮ้ย
Sweet dreams.
ได้ไหมได้ไหม เฮ้ยผมดูอยู่นะผมดูอยู่นะผมดูอยู่นะ ดูอยู่นะดูอยู่นะ เอาไปไหนหมดอะเพื่อน
Nice try.
เอาดิเอา
Evil dreams await.
โอ้โหอยู่หลังหมดเลยเหรอ ปล่อยซับสู้คนเดียวได้ไงเนี่ย ปล่อยซับสู้คนเดียวได้ไงนี่เอาติ๊บไปกิน
You're so nice.
บิงไปแล้วมั้งบิงไปแล้วมั้ง โอ้โหตามไม่เลิกว่ะตามไม่เลิกโอ้โหคีบมา กลับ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 เลยกลับเลย
I dreamt a field of war and woke to find myself upon it.
The other fella's bottom tower's gone for good.
Very well.
กลับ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 เลย
This time.
ก็ยังเอาแบบไม่หยุดยั้งว่ะ
The tide of night advances.
เอาเอาต่อเอาต่อเอาต่อ
Forward. Read the sorcery.
ไม่มีใครมาเลยอ่ะ
The tide of night advances.
บัฟเมื่อกี้ใช้อันติมี สามสามร่างแยกมาเลย
If I must.
เอาตายนะตายนะ
Very well.
Stop it. Get some help.
โอ้โหมันสึกยิงตัวจริงถูกด้วย เออ โอเคระวังระวังนะระวังนะ ต้องระวังให้ดีนะ
It is time.
ผมต้องไปหาจับเฟนคลิปให้ดีว่ะ
Yes. Most certainly.
เอา
Forward.
ไม่ได้ว่ะ เอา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 
Say good night.
หยาบว่ะงานหยาบว่ะ เข้าไปไม่ถึงเข้าไปไม่ถึงเออ เออดี
The tide of night advances. Indeed. Agreed.
Have fun trying to bust down Radiant structures now. Your top tower's in trouble.
เอาสักตัวก่อนได้ไหมสักตัวก่อนได้ไหมสักตัวก่อนได้ไหม ตัวก่อนได้ไหม ดึงแบบยาวๆอะไรอย่างเงี้ย
Very well.
Looks like we lost one.
Sleep no more. The wages of fear.
มันวอร์ดเหรอ
Fear me.
Very good. Evil dreams await.
The other fella's gonna save their top tower. Well, that could have gone worse.
ขอดึงแบบห่างๆ แบบห่วงๆ
Yes.
ไปเลยเนี่ยเป็นจังหวะดีของเราแล้วเขาหลุดไป หนึ่งด้วย
Them dire buildings are tough as nails for now.
ขอไม่พอด้วย อ่ะสวย
If I
จะได้รูบิกอีกอ่ะสวยดิ ผมไม่ควรยืนแนวเนี้ยจริง
The other fella's top tower had a little
รอจ้วงดีกว่า
goes one of the other fella's mid towers.
This time,
เฮ้ยเฮ้ย
the tide of night advances. Most certainly.
เก็บซื้อเกิดไว้ก่อนนะ
Forward. Indeed.
โป๊ะซื้อนี่มาเลย ไว้กันตัวเองหน่อยเวลาติใส่เขา
Onward.
ว้า
Very well. I go.
ไวไปเมื่อกี้ไวไปเอ้ยได้รุนเฮดมาเอาดิเอาดิเพื่อน
Fear is swift.
สไนก่อนดีกว่าสไนก่อนดีกว่าสไนอยู่ไหนสไนอยู่ไหน
Dreams await.
The other fella's bottom tower's done for.
The tide of night advances.
สไนก่อนนะสไนก่อนนะ
Most certainly.
ไม่ได้ว่ะ
Face your fear, fear taking.
เออ
Forward. Very well.
เฮ้ย มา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 เอาไอ้เคี้ยนี่ก่อนแล้วกัน ไอ้เวเนอะ
I'm under attack! Baneful
เตะไว้ก่อนเตะไว้ก่อนทีนึงเตะไว้ก่อนทีนึง เตะไว้ก่อนทีนึง เตะไว้ก่อนทีนึง โอ้ยเจ็บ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  เจ็บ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 
The other fella's bottom tower's gone. Nothing left of the other fella's mid tower.
อย่านะมีเฟรนคลิปอยู่นะ
The other fella's
อ๋อคู่ดิคู่ดิคู่ดิ
The other fella's left.
คู่ดิครับคู่ดิครับคาบ่อกินหัวคาบ่อเคยเห็นไหม เคยเห็นกินหัวคาบ่อไหม อ่าฮะให้มันจบนะให้มันจบ
The Radiant
เกมอย่างตึงครับนอนๆฮะไม่ติดโผเลย โอเคก็จบไปด้วยชัยชนะเช็คเช่นเคยนะ ติดไปคนละติด ชอบอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะบ๊ายบาย